เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ปัจจุบันมีคนจำนวนมากที่เริ่มหันมาใช้จักรยานเป็นพาหนะกันมากขึ้น เพราะเหมือนได้ออกกำลังกายและช่วยอนุรักษ์พลังงานไปในคราวเดียวกัน แต่สำหรับคนบางกลุ่ม พวกเขากลับมองเห็นประโยชน์ที่มากกว่านั้น ซึ่งนำมาต่อยอดเป็นธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากกลุ่มผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานที่มารวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อสังคม อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาก็เกิดแนวคิดที่จะนำเอาเจ้าพาหนะสองล้อนี้มาใช้ประโยชน์กับการทำธุรกิจรับส่งเอกสารค่ะ
การใช้จักรยานเนี่ยเราไม่ใช้น้ำมันนะฮะเราไม่ปล่อยมลพิษทั้งทางเสียงทางอากาศมันมีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับสิ่งแวดล้อม
ถึงแม้บริการรับส่งเอกสารด้วยระบบการจ้าง Messenger จะเกิดขึ้นมานาน และมีหลายๆบริษัทที่ให้บริการอยู่แล้ว แต่ทว่าการรับส่งเอกสารด้วยจักรยานนั้น ยังนับว่าเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่น่าจะมีโอกาสเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
เรามีสโลแกนหลักก็คือเราปั่นจักรยานบริการเพื่อสังคมนะครับคือเราจะเน้นการทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อสิ่งรอบข้าง
นอกจากการรับส่งเอกสารแล้ว ที่นี่ยังมีบริการทำธุรกรรมให้ลูกค้าในแบบต่างๆ อย่างเช่น รับจ้างซื้อของบางอย่างที่ไม่มีในท้องตลาด โดยลูกค้าจะส่งรูปภาพมาทางอินเทอร์เน็ต แล้วทางกลุ่มนักปั่นก็จะจัดการซื้อแล้วส่งไปให้ถึงที่เลยล่ะค่ะ
เราลดปัญหาการจราจรเราลดปัญหาการใช้พลังงาน นะฮะมันลดลงมา
กลยุทธ์การโปรโมทในช่วงแรก พวกเขาเลือกที่จะไปเปิดบูธในงานอีเวนต์ของกลุ่มผู้ทำธุรกิจเพื่อสังคม แล้วเริ่มกระจายข่าวในเว็บไซต์ ซึ่งผลตอบรับจากลูกค้านั้นถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นองค์กรที่มีแนวคิดอยากจะอนุรักษ์พลังงานเหมือนกับพวกเขานั่นเองค่ะ
สำหรับการทำงานเป็นทีมมันทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นแชร์ประสบการณ์ร่วมกันทำงานร่วมกันได้ดีมากกว่าคนเดียวแน่นอน
ก็เพราะมีเธอคอยเคียงข้างกันทุกเวลา เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด
การทำธุรกิจที่คิดเพื่อโลกและคนรอบข้าง กำไรที่มากกว่าตัวเงินก็คือการได้เติมรอยยิ้มให้กับโลกของเรานะคะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกเข้ามาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เค้กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด